เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีร่มรื่นเงียบสงบท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เป็นสไตล์บ้านสวนครับ ต้นไม้เยอะและก็ยังมีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้อีกเพียบนะครับ มีพื้นที่เหลือๆรอบบ้านเลย ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตเดินทางสะดวกรถสวนกันได้สบาย น้ำไหลไฟสะดวก สวยงามครับ ภายในสภาพดีสะอาดพร้อมเข้าอยู่ได้เลย หน้าต่างเหล็กดัดมีครบพร้อมอยู่ สภาพยังดีครับ สะอาดสะอ้าน เข้าอยู่ได้เลยนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรม มีถึงสี่ห้องนอนเลยครับ สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว จอดรถได้สองคันในที่จอดรถนะครับ มีสวนผลไม้หลากหลายชนิดครับ และก็มีบ่อน้ำตื้นด้วย เอาไว้ปลูกบัวเลี้ยงปลารดน้ำต้นไม้ น้ำไฟครบพร้อมอยู่ มีรั้วรอบอาณาเขตชัดเจน ในตัวบ้านยังแถมแอร์ให้สามตัวครับ ถังเก็บน้ำ หนึ่งพันหกร้อย ลิตร มีปั๊มน้ำในสวนด้วย ในสวนก็มี เงาะ ลำไย มังคุด มะม่วง กล้วย มะพร้าว ทำเลดีเลยทีเดียวนะครับ ตรงข้ามกับวัดป่าทรงคุณ บรรยากาศดีร่มรื่น ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนสวยๆ บรรยากาศดีๆ เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ แปลงนี้อยู่ตำบลบ้านพระ อำเภอเมือง จังหวัดปราจีน เนื้อที่ สอง งานกับอีก เจ็ดสิบห้า ตารางวา หรือว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวานั่นเองครับ พร้อมกับบ้านหนึ่งหลัง ยกแปลงในราคา สามล้านสองแสนบาท พร้อมภาษีค่าโอนด้วยนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ